กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของน้องเฮียน สาวสวยวัย ยี่สิบ ปี เจ้าของสัดส่วน สามสิบเก้า ยี่สิบห้า สามสิบเจ็ด ด้วยความสวยและส่วนทรงองค์เอวอันเย้ายวนใจของน้องเฮียน ทำให้บรรดาหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ ทั้งในหมู่บ้านและนอกหมู่บ้าน ให้ความสนใจในตัวของน้องเฮียนมาก แต่น้องเฮียนถึงแม้ว่าเธอจะมีความสวยแค่ไหนก็ตาม เธอก็ไม่ใช่คนเย่อหยิ่งอะไร มีหนำซ้ำเธอยังเปิดโอกาสให้กับผู้ชายทุกคนที่มีจิตสมัครรักใคร่ในตัวของเธอ มาผูกจิตสัมพันธ์ มาพูดจา มาปลูกต้นรักกับเธอ แบบไม่ได้รังเกียจใครเลยแม้แต่คนเดียว จนนานวันเข้าพ่อแม่ของน้องเฮียน เห็นว่าน้องเฮียนเริ่มมีอายุมากขึ้นแล้ว เหตุใดทำไมน้องเฮียนถึงไม่ตกลงปลงใจกับผู้ชายคนไหนเลย คุณแม่วึงแม่ของน้องเฮียนจึงได้ถามเฮียนว่า เฮียนลูกรัก จ้าแม่ เฮียนผู้ชายเยอะแยะมากมายเลยอย่ามาจีบลูกสาวแม่ เฮียนไม่สนใจใครเลยเหรอลูก ก็ไม่อะจ้ะแม่ ยังไม่มีใครถูกตาต้องใจ ยังไม่มีใครทำให้เฮียนประทับใจได้เลยสักคนนะจ๊ะแม่ โอ้ยจะลองให้ผู้ชายคนไหนมาสร้างความประทับใจให้เลยเฮียน ผู้ชายมันก็เหมือนเหมือนกันหมดนะเลือกดูสักคนนะลูกนะ เอาใครก็ได้ที่มันเป็นคนดีหน่อยอ่ะ ฐานะทางบ้านไม่ร่ำไม่รวยก็ไม่เป็นไร บ้านเราอะรวยอยู่แล้ว กินทั้งชาติก็ไม่หมดนะ หาคนดีๆนะลูกนะ คนตั้งอกตั้งใจทำมาหากิน ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันน่ะ เอาแค่นั้นก็พอแล้วลูก ก็ฉันยังตัดสินใจไม่ได้นะจ๊ะแม่ ว่าฉันจะเลือกใครอ่ะ เอาตัดสินใจไม่ได้ยังไงอะลูก ก็เลือกเอาสักคนสิ ก็นั่นนะจ๊ะแม่ ผู้ชายเยอะแยะมาขายขนมจีบฉันเยอะแยะเหลือเกิน ไม่เว้นแต่ละวันเลยอะ แล้วยังไงอะลูก ก็นั่นนะสิจ๊ะ ฉันก็เลือกไม่ได้ว่าฉันจะเอาใครอะแต่ละคนที่เข้ามา มันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ไอ้พวกที่มาทำให้ประทับใจ แต่ละคนก็พอๆกันนะจ๊ะแม่ ไม่มีใครมากกว่าหรือน้อยกว่ากันเลย แต่ละคนที่เข้ามา ฉันเลือกไม่ถูกจ้ะแม่ อ้าว แล้วแบบนี้ผู้ชายส่วนใหญ่เขารู้หรือเปล่าว่าเหียนลูกแม่ ไม่รังเกียจรังงอนผู้ชายคนไหนเลยอะมีใครรู้หรือเปล่าลูก ไม่นะจ๊ะแม่ ไม่มีใครรู้นะจ๊ะ ส่วนใหญ่ก็มีแต่พวกหล่อๆรวยๆละจ้ะที่มาจีบฉันน่ะ เอ้า แบบนี้ก็แสดงว่า ไอ้พวกผู้ชายที่ขยันทำมาหากินแต่หน้าตาไม่ดี หรือมีฐานะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่อ่ะก็หมดโอกาสใช่ไหมลูก มันคิดกันแบบนี้หรือเปล่าเนี่ย ก็น่าจะประมาณนั้นนะจ๊ะแม่ โอ้เอาเอาเอาไม่ยาก ถ้าอย่างนั้นเราทำเหมือนสมัยโบราณเลยลูก ทำยังไงเหรอจ๊ะแม่ ก็เดี๋ยวแม่จะป่าวประกาศเลย ยังไงเหรอจ๊ะแม่ ก็ถ้าใครสามารถสร้างความประทับใจให้เหี่ยนลูกแม่ได้ แม่ก็จะยกเหี่ยนให้เขาไปเลย ดีหรือเปล่าล่ะลูก เอาอย่างนั้นเลยเหรอจ๊ะแม่ ก็อย่างนั้นนะสิ ก็เหี่ยนลูกแม่เป็นคนดีอ่ะ ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ให้โอกาสผู้ชายทุกๆคนเท่ากันใช่หรือเปล่าเล่า ใช่จ้ะแม่ อืมเอาเอาลูกสาวแม่บริสุทธิ์ผุดผ่องจริงๆ ถ้ายังไงก็เอาตามนั้นนะลูกนะ พ่อมึงว่ายังไงอ่ะ ก็แล้วแต่เองอ่ะแม่มึง แล้วเหียนละลูกว่ายังไงอ่ะ หนูก็แล้วแต่พ่อแล้วแต่แม่อ่ะ อืมเอาเอาลูก อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันน่ะ บ้านเราก็ร่ำรวย เข้าขั้นคหบดีเลย เอาแบบสมัยโบราณเลือกคู่ ไม่ต้องคุมถุงชนด้วย ไอ้คนร่ำคนรวยไม่มีอิทธิพลกับเราอยู่แล้วนี่ อืมเอาเลยลูก จะได้ดังๆกันไปเลยนะแม่มึงนะนะลูกนะ ใช่พ่อมึง ใช่แล้วจ้ะคุณพ่อ หลังจากนั้นเพียงไม่กี่วัน เยวึงแม่ของเฮียนก็ได้ป่าวประกาศไปทั่วว่า ถ้าหากว่าผู้ชายคนไหนสร้างความประทับใจ และทำให้เฮียนตัดสินใจเลือกได้ แกกับผัวของแกก็จะยกเฮียนให้ตกเป็นเมียของเขา หลังจากที่ผู้ชายทุกคนได้ยินข่าวนี้ก็ต่างหมายมั่นปั้นมือว่าจะสามารถทำให้เฮียนมีความประทับใจในตัวของพวกเขาได้ เพราะว่าทุกครั้งที่ผู้ชายเหล่านั้นพูดจากับเฮียน เฮียนก็มักจะแสดงอาการยิ้มที่มุมปาก แล้วก็แสดงอาการเอียงอายออกมาอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นทุกๆคนไม่ว่าผู้ชายทั้งในหมู่บ้านและต่างหมู่บ้าน ทุกคนต่างมีความหวัง และมีเปอร์เซ็นต์ที่จะประสบความสำเร็จเท่าเทียมกันเลยครับท่านผู้ฟัง จนมาวันแรก บรรดาผู้ชายก็ได้เข้ามาจัดจองจัดคิวกัน ว่าใครจะได้ลำดับที่เท่าไหร่ ปรากฏว่าลูกชายของเสี่ยเส่งที่ชื่อว่าคุณหนึ่ง คุณหนึ่งเป็นผู้ชายที่รูปหล่อมาก รูปร่างดีอีกต่างหาก แถมยังมีน้ำเสียงที่ไพเราะ ผู้หญิงมากมายในหมู่บ้านให้ความสนใจกับคุณหนึ่งมาก แต่ว่าคุณหนึ่งก็ไม่สนใจผู้หญิงคนไหนเลย เขาแอบรักเหียนมานานแสนนานแล้วครับท่านผู้ฟัง และวันนี้โอกาสของเขาก็มาถึง เมื่อเขาเป็นคิวแรก และในขณะที่คุณหนึ่งเดินเข้าไปในบ้านของเฮียน ก็จะมีพื้นที่โล่งๆ แล้วก็มีเบาะนั่งเพียงสองตัวเท่านั้น คุณหนึ่งก็เข้าไปนั่งขัดสมาธิที่เบาะที่เตรียมไว้ให้ และในขณะที่คุณหนึ่งนั่งลงไป เฮียนก็เดินมาพร้อมกับขันน้ำใบหนึ่ง เธอเดินไปที่ด้านหน้าของคุณหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆก้มตัวลง วางขันน้ำที่ภายในบรรจุน้ำฝนเย็นฉ่ำให้คุณหนึ่งได้ดื่มกิน สวัสดีครับ น้องเฮียน สวัสดีจ้ะพี่หนึ่ง พี่หนึ่งก็มากับเขาด้วยเหรอคะ ใช่ครับ น้องเฮียน เนี่ยถ้าพี่ไม่ทราบข่าว พี่ก็คงไม่มานะครับ เนี่ยพี่มาคนแรก พี่มาจองคิวเป็นคนแรกเลย อือหือจริงเหรอคะพี่หนึ่ง และพี่หนึ่งมาตั้งแต่ตอนไหนอะพี่มาตั้งแต่ตีสามเลยครับ น้องเฮียน อุ๊ย น่าสงสารจังเลยนะคะ พี่หนึ่งอ่ะ พยายามดีจังเลยค่ะ ก็ใช่นะสิครับ พี่หมายมั่นปั้นมือ อยากจะมาบอกความรู้สึกในใจทั้งหมดที่พี่มีให้เฮียนรู้ครับ อุ๊ย แอปแป้ปฏิกีหูยพี่หนึ่ง พี่หนึ่งแอบชอบเฮียนเหรอคะ ไม่ใช่จ้ะน้องเฮียน พี่ไม่เคยแอบชอบน้องเฮียนเลย แต่ว่าพี่เออพี่หนึ่งทำไมเหรอคะ พี่อะรักเฮียนครับ อุ๊ยวายแอปแป้ปฏิกีพูดมาตรงๆแบบนี้เลยเหรอคะ ใช่ครับน้องเฮียน พี่ไม่อยากให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าๆปรี้ๆเมื่อก่อนตลอดเวลา พี่ยอมรับครับว่าพี่หลงรักเฮียน แต่ว่าพี่ไม่กล้าบอกเฮียน แต่ว่าตอนเนี้ยในเมื่อแม่หวึงแม่ของเฮียนประกาศมาแบบเนี้ยพี่ก็จะพูดออกมาให้เต็มที่ครับ ว่าพี่อะรักเฮียนครับ หุยพี่หนึ่งอะแล้วพี่หนึ่งจะทำอะไรให้เฮียนประทับใจได้ล่ะคะ ก็นี่ยังไงล่ะครับ บอกความในใจทั้งหมดที่พี่มี แล้วน้องเฮียนประทับใจหรือเปล่า ก็ประทับใจค่ะ แล้วนอกจากบอกความรู้สึกแล้วเนี่ย พี่หนึ่งมีอะไรอีกหรือเปล่าคะ เออ ก็ไม่มีนะครับ พี่เตรียมมาแค่นี้ พี่หวังว่าความจริงใจที่ส่งผ่านสายตาของพี่ จะทำให้น้องเฮียนใจอ่อนได้นะครับ อุ้ยวายแอปแป้ พูดออกมาตรงใจจังเลยค่ะ ถ้ายังไงก็น้องเฮียนจะเก็บพี่หนึ่งเอาไว้พิจารณาเป็นคนแรกนะคะ เอ้า น้องเฮียนไม่ตัดสินใจเลือกพี่เลยเหรอครับ ยังหรอกค่ะพี่หนึ่งมีผู้ชายเป็นร้อยเลยอะมาจับบัตรคิวอะถ้าเกิดว่าน้องเฮียนเลือกพี่หนึ่งไปอะก็เท่ากับว่าน้องเฮียนอะปิดโอกาสให้ผู้ชายทั้งหมดนะสิคะ ก็น่าสงสารแย่นะสิคะ เนี่ยบางคนก็มาเวลาใกล้เคียงกับพี่หนึ่งเลยอะพี่หนึ่งคะ ยังไงน้องเฮียนน่ะสัญญาว่าถ้าเกิดผู้ชายทุกคนนะมาสร้างความประทับใจให้น้องเฮียน ได้เท่าๆกับพี่หนึ่งอ่ะ น้องเฮียนจะเลือกพี่หนึ่งนะคะ ก็ได้ครับ แต่ว่าพี่รับประกันเลยว่า ไม่มีผู้ชายคนไหนที่สร้างความประทับใจให้กับเฮียน ได้เท่าพี่อีกแล้วครับ ค่ะ พี่หนึ่ง ถ้าอย่างนั้นเออพี่หนึ่งทานน้ำแล้วก็กลับไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเฮียนจะแจ้งข่าวกลับไปอีกทีนะคะพี่ ครับ น้องเฮียน หวังว่าการติดต่อกลับไปของน้องเฮียน จะเป็นข่าวดีนะครับ ค่ะพี่หนึ่ง ขอให้พี่หนึ่งโชคดีนะคะ และหลังจากเสร็จธุระแล้วหนึ่งก็ได้เดินทางกลับ ต่อมาก็เป็นคิวที่สองก็คือคุณทศ คนคนนี้ก็ไม่ถือว่าธรรมดาครับท่านผู้ฟังเป็นถึงลูกชายร้านทองเจ้าของตลาดเลยทีเดียว หน้าตาก็ถือว่าโอเค บุคลิกก็ดี สาวแก่แม่ไม้ติดกันตรึมเลยทีเดียว แต่ว่าคุณทศก็ผูกจิตสมัครรักใคร่ในตัวของเฮียน ไม่ได้น้อยไปกว่าหนึ่งเลยทีเดียว วันนี้เขามาจับบัตรคิวได้เป็นคิวที่สองครับท่านผู้ฟัง และหลังจากที่ได้คิวแล้ว คุณทศก็ได้เดินมานั่งในจุดที่ว่าคุณหนึ่งเคยนั่งมาก่อนหน้านี้ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เฮียนก็ได้เอาขันน้ำ ที่ใส่น้ำฝนเย็นฉ่ำมาให้กับคุณทศดื่ม สวัสดีค่ะพี่ทศ อุ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะพี่ทศน่ะเป็นถึงลูกร้านทองเจ้าของตลาด เนี่ยคิดยังไงคะ ถึงมาร่วมกิจกรรมขำๆแบบนี้กับเขาอ่ะ โธ่ น้องเฮียนครับ แหมแม่หวึง present เอาไว้ พี่ติดอกติดใจเหลือเกิน เห็นเขาบอกว่างานเนี้ยมีเซอร์ไพรส์ด้วยจริงหรือเปล่าครับ ก็จริงนะสิคะ ถ้าเกิดว่าใครอ่ะทำให้เฮียนถูกอกถูกใจได้อ่ะ เฮียนก็จะพิจารณาให้เป็นคู่ครองของเฮียนเลยนะคะพี่ทศ แหม ถ้าแบบเนี้ยพี่พอจะมีสิทธิ์หรือเปล่าล่ะครับ ก็ลองดูแล้วกัน ถ้าเกิดว่าพี่ทศอ่ะสามารถสร้างความประทับใจให้เฮียนได้ เฮียนก็จะพิจารณาพี่ทศนะคะ และพี่ทศจะสร้างความประทับใจอะไรให้เฮียนได้อ่ะ ถ้าอย่างนั้นพี่เริ่มเลยนะครับ น้องเฮียน เชิญจ้ะพี่ทศ คือว่าครอบครัวของพี่อ่ะก็อย่างที่น้องเฮียนทราบนะครับ พี่เป็นลูกชายร้านทองเจ้าของตลาด ปีหน้าพี่ก็จะลงเล่นการเมืองครับ พี่สัญญาครับ น้องเฮียนว่าถ้าเกิดว่าพี่อ่ะได้รับเลือกตั้งอ่ะ พี่จะพัฒนาบ้านเรามากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้แน่นอน พี่จะจัดระบบการศึกษาของเด็กๆให้ดีมากกว่าวันนี้ ส่วนปัญหาปากท้องปัญหาที่ทำกิน พี่อ่ะก็จะจัดนโยบายแจกจ่ายเงินทองให้ชาวบ้านเอาไปใช้กัน พี่จะไม่ให้ใครลำบาก พี่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ น้องเฮียน อ้าวแล้วแบบนี้มันเกี่ยวอะไรกับความรักของเราล่ะคะพี่ทศ เกี่ยวสิครับ น้องเฮียน ก็ถ้าเกิดว่าพี่สามารถสร้างเศรษฐกิจหมู่บ้านของเราให้เจริญรุ่งเรืองได้ ความรักของเราสองคนน่ะ มันก็ต้องดีด้วย เรียกได้ว่าดีแบบสองอย่างเลยครับ น้องเฮียน เฮียนไม่เข้าใจอะพี่ เออมันเป็นเรื่องของการเมืองนะครับ วันเนี้ยน้องเฮียนอาจจะไม่เข้าใจ แต่วันข้างหน้าหลังจากที่เราได้อยู่กินกันแล้วอะ พี่เชื่อเหลือเกินครับน้องเฮียนว่าพี่อ่ะจะทำให้อนาคตของทุกๆคนดีขึ้น รวมทั้งครอบครัวของเราก็จะมีอนาคตที่ดีขึ้นด้วยครับ พี่ทศ พี่จะหาเสียงเรื่องการเมือง แล้วพี่จะมาพูดอะไรกับกับเฮียนแบบนี้ล่ะคะเฮียนไม่เข้าใจ ก็พี่บอกแล้วไงครับว่าตอนนี้เหียนไม่เข้าใจหรอกต้องรออนาคตครับเหียนถึงจะเข้าใจ ที่สำคัญพี่อยากให้เหียนน่ะตัดสินใจเลือกพี่เลย เลือกพี่ตั้งแต่วันนี้เลยครับ พี่ทศเบอร์สองเลือกได้เลยครับรับรองว่าจริงจังจริงใจไม่หลอกลวงครับน้องเหียน แอปแป้พี่บ้าหรือเปล่าคะเนี่ยพี่ทศพี่มาพูดเรื่องแบบนี้ในการหาคู่ครองของหนูเหรอคะ ก็เป็นการหาโชคสองชั้นยังไงล่ะครับ ทั้งได้เหียนเป็นเมียด้วยแล้วก็ได้หาเสียงเลือกตั้งด้วยเขาเรียกว่ายิงกระสุนนัดเดียวได้นกสองตัวยังไงล่ะครับน้องเหียน เออถ้าอย่างนั้นเหียนคิดว่ามันก็ดีนะครับพี่เอาเป็นว่าวันนี้พี่ทศกลับไปก่อน ถ้าเกิดว่าเหียนน่ะตัดสินใจว่าพี่ทศเป็นผู้ชายที่เหียนประทับใจที่สุดแล้วว่าเหียนจะติดต่อกลับไปอีกครั้งนะครับพี่ทศ โธ่น้องเหียนครับเลือกพี่เลยไม่ได้หรอครับรับรองว่าพี่จะทำให้บ้านเมืองของเราอ่ะเจริญรุ่งเรืองนะครับโธ่พี่ทศกลับไปก่อนเถอะค่ะเดี๋ยวเหียนจะติดต่อกลับไปนะครับพี่ ครับอย่าลืมนะครับน้องเหียน ค่ะพี่ทศ และหลังจากที่ทศกลับไปผู้ชายคนที่สามก็เดินเข้ามาในบ้านผู้ชายคนนั้นมีชื่อว่าตรีครับท่านผู้ฟัง ตรีเข้ามานั่งที่เบาะนั่งที่เหียนเตรียมไว้ให้หลังจากที่ตรีนั่งเรียบร้อยแล้วเหียนก็เอาขันน้ำฝนเย็นฉ่ำเอามาวางไว้ด้านหน้าตรีเหมือนเดิม ดื่มน้ำก่อนสิจ๊ะพี่พี่ชื่ออะไรเหรอคะ เออสวัสดีครับน้องเหียนพี่ชื่อตรีครับพี่ตรีพี่ตรีเป็นคนที่ไหนคะ พี่เป็นคนบ้านโคกใหญ่ครับ อ๋อบ้านโคกใหญ่แล้วว่าแต่ว่าพี่ตรีได้ยินข่าวของเหียนใช่หรือเปล่าล่ะคะ ใช่ครับน้องเหียนพี่ก็เลยตัดสินใจว่าอยากจะลองมาลองดูนะครับ แล้วพี่ตรีไม่มีแฟนเหรอครับพี่ ก็ไม่มีนะครับพี่ถือศีลแปด อ่ะเกี่ยวอะไรกับศีลแปดนะครับพี่ตรี อ๋อพี่ถือศีลแปดเพื่อทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะครับน้องเหียน เหรอครับพี่ เออแล้วยังไงต่อล่ะคะ ก็ตอนเนี้ยเออพี่กำลังสร้างช่องของพี่นะครับ ช่องอะไรเหรอครับพี่ตรี ก็เออเป็นช่องสอนธรรมะเล็กๆนะครับชื่อว่าช่องคนตื่นเที่ยงครับน้องเหียน คนตื่นเที่ยง เอ๊ะทำไมชื่อคุ้นๆจังเลยครับพี่ตรี พี่ไม่ได้ไปเลียนแบบใครนะครับช่องของพี่ชื่อช่องคนตื่นเที่ยงเอาไว้สอนธรรมะให้กับผู้คนที่เขามีความสนใจเรื่องธรรมะนะครับเนี่ยพี่ว่าจะไปโกนหัวแล้วก็ใส่แว่นแล้วก็เอา เสื้อแขนยาวสีขาวกับกางเกงขายาวสีขาวมาใส่ด้วยเนี่ยพี่ว่าจะซื้อกระโถนเอามาไว้วางข้างๆด้วยนะครับดูแล้วมันแมทกันดี เออพี่ตรีมั่นใจเหรอคะว่าพี่ตรีอ่ะไม่ได้ไปเลียนแบบใครอ่ะ เนี่ยเรื่องการแต่งตัวการโกนหัวใส่แว่น หนูก็รู้สึกว่ามันจะไปคุ้นๆกับคนตื่น เอ๊ะคนตื่นอะไรนะเนี่ย ก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าช่องของพี่ชื่อช่องคนตื่นเที่ยง เนี่ยช่องของพี่อ่ะเพิ่งตั้งเลยครับ พี่กะจะสอนธรรมะคน สอนไปด้วย แล้วก็ด่าไปด้วยครับ เอาให้ตลกตลก เอาให้คนติดเลยครับ น้องเฮียน เนี่ยคุณจริง ๆ นะคะพี่ตรี ไม่ใช่ว่าพี่ไปเลียนแบบเลียนแบบเขาหรือเปล่าคะเนี่ย รู้สึกว่าช่องนี้เขาโด่งดัง ใช่ช่องคนตื่นกามของอาจารย์เดียหรือเปล่าคะเนี่ย เอ้ย ไม่สิครับ น้องเฮียน อาจารย์เดียก็อาจารย์เดีย พี่อาจารย์ตรีครับ อาจารย์ดีคนตื่นเที่ยงอ่ะ โถพี่พูดตลกขำขันนะพี่ไปเลียนแบบเขาทำไมอะคะเนี่ยพี่ตรีเขาสอนธรรมะเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะสอนดีด้วย พี่จะไปสอนเลียนแบบเขาทำไมอ่ะ ก็พี่อยากดังเหมือนเขานี่ครับ เนี่ยเห็นไหมพี่ยอมรับจนได้ว่าพี่อยากดังอ่ะ แล้วพี่เป็นหรือเปล่าธรรมะอะแค่ถือศีลแปดอ่ะสอนธรรมะไม่ได้ ก็ไม่ได้มีประโยชน์นะจ๊ะพี่ตรี เออจริงเหรอครับ น้องเฮียน ก็จริงนะสิพี่ไปพี่กลับบ้านพี่ไปเถอะพี่ติ๊งตองอ่ะ พี่เอาเรื่องแบบเนี้ยมาพูดที่งานของเฮียนได้ยังไงอ่ะเฮียนไม่ชอบเลย พี่อ่ะไปเอาคนตื่นกามมาพูดอ่ะ บอกตรงๆว่าเฮียนน่ะเป็น เอฟ ซี เขานะคะ พี่อย่าเอาชื่อเขามาพูดเล่นแบบนี้นะคะ พี่ตี จ้าจ้าถ้ายังไงก็พี่กลับก่อนก็แล้วกัน น้องเฮียนก็อย่าลืมพิจารณาพี่เป็นคนแรกนะครับ บ้าบอคอแตกแอปแป้ปะติงกี หนูอ่ะไม่เลือกพี่หรอก พี่อะไรสาระอะพี่จะเอาเรื่องทำมงธรรมะอะไรมาคุยกับหนูหนูไม่คุยด้วยหรอกนะ พี่กลับไปเถอะหนูไม่เลือกพี่อ่ะ โถเอ้ย น้องเฮียน น้องเฮียนไม่เข้าใจธรรมะซะเลยอ่ะธรรมะสร้างโลกให้สดใสนะจ๊ะน้องเฮียน สดทรงสดใสไปสดใสที่อื่นเถอะพี่ หนูไม่สนใจอ่ะ ยังไม่ถึงเวลาของหนูอ่ะพี่ เมื่อไหร่ที่หนูอยากเข้าวัดเข้าวาเดี๋ยวหนูก็ไปของหนูเองอ่ะธรรมะหนูไปหาเปิดอ่านหนังสือก็ได้ นะพี่นะ พี่กลับไปเถอะ อ่ะโอเคถ้างั้นพี่ไปก่อนก็แล้วกัน ว่าแต่ว่าเหียนให้พี่ไปแล้วอ่ะ อย่าเสียใจภายหลังก็แล้วกันนะ ไม่อะพี่ไม่เสียใจ ทันทีที่พี่ออกไปอ่ะเหียนบอกตรงๆว่าเหียนโล่งแน่เลย โอเคงั้นพี่ไปก่อนก็แล้วกัน จ้าพี่ เชิญจ้า หลังจากที่ตรีกลับไปแล้ว ผู้คนเยอะแยะมากมาย ก็ต่อคิวกันเข้ามาให้เหียนได้สัมภาษณ์ แต่จนแล้วจนรอดตลอดทั้งวัน รู้สึกว่าเหียนก็ไม่ได้สนใจใครจริง ๆ จังๆเลย เป็นยังไงบ้างเหียนลูก วันนี้ทั้งวันน่ะ ประทับใจใครบ้างหรือเปล่าอ่ะ ก็มีบ้างนะจ๊ะพ่อ แต่ว่าแต่ละคนก็พอๆกัน ไม่ค่อยมีใครโดดเด่น หรือว่าประทับใจจริง ๆ จังๆเลยสักคนนะจ๊ะ โอ้ แล้วส่วนใหญ่เป็นยังไงบ้างอะลูก บางคนมาก็มาอวดร่ำอวดรวย บางคนมาก็มาพูดจาเรื่องธรรมะ บ้าๆบอๆนะพ่อ บางคนมาก็มาหาเสียงเลือกตั้งอะทำเหมือนบ้านเราไปที่หาเสียงเลยอะเหียนไม่ค่อยชอบเลยจ้ะพ่อ โอ้ถ้าแบบนี้ก็ค่อยๆดูไปก็แล้วกันนะลูกนะ เนี่ย ผู้ชายมาจับบัตรคิวกันอีกเยอะแยะมากมายเลย ค่อยๆดูไปนะลูกนะ พ่อเชื่อว่าต้องมีสักคนน่ะ ที่ทำให้ลูกสาวของพ่อประทับใจได้อ่ะนะเหียนนะ จ้ะพ่อ ถ้ายังไงก็ลองดูอีกที ยังเหลืออีกตั้งหลายวัน ผู้ชายมากันอีกตั้งหลายคนใช่หรือเปล่าจ้ะพ่อ ใช่ลูกใช่เลย เออ แม่มึง เหลืออีกกี่คิววะเนี่ย โอ้ย เยอะแยะเลยนับไม่ถ้วนหรอกแจกบัตรคิวมือเป็นหวัดเลยอะ แล้วพรุ่งนี้เช้าล่ะ ใครอะเป็นคิวแรก คิวแรก เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ดูในบันทึกก่อน อ๋อ คิวแรกชื่อไอ้ดำอะ ไอ้ดำบ้านอยู่ชายทุ่งมันว่างั้นนะนะ เอ๊ะ บ้านอยู่ชายทุ่ง อืมทำไมเราไม่รู้จักกันเลยเนาะแม่มึงเนาะ ใช่พ่อไม่รู้จักเลยอะ แล้วเฮียนล่ะลูก รู้จักหรือเปล่า เอ๊ะ พี่ดำนี่คุณคุณว่าน่าจะย้ายมาจากที่อื่นนะจ๊ะพ่อ ก็มีอาชีพรับจ้างทำนาไม่ค่อยโดดเด่นนะจ๊ะ โอ้แบบนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกนะ เพราะว่าผู้ชายแบบนี้คงสร้างความประทับใจอะไรให้ลูกของพ่อได้ไม่มากเท่าไหร่หรอก ขนาดคนร่ำคนรวยอะมากันเยอะแยะมากมายลูกพ่อยังไม่สนใจเลย จนกว่าไอ้ดำก็มา ลูกพ่อก็ไม่สนใจ ผู้ชายแบบกลางๆตาอย่างเงี้ย ลูกสาวของพ่อคงสนใจยากแน่นอนเลย ก็ลองดูนะจ๊ะพ่อ หนูไม่ได้แบ่งแยกหรอกว่าใครจะยากดีมีจนน่ะ ขอแค่ขยันทำมาหากิน แล้วก็สามารถสร้างความประทับใจให้หนูได้ หนูก็โอเคแล้วล่ะจ๊ะพ่อ อ่ะโอเค ถ้าอย่างนั้นก็ว่ากันใหม่พรุ่งนี้นะลูกนะ จ้ะพ่อ จนเช้าวันรุ่งขึ้น เวลาประมาณเก้าโมงกว่าๆเห็นจะได้ คิวแรกก็เป็นของไอ้ดำที่บ้านอยู่ท้ายทุ่ง มันก็มานั่งขัดสมาธิอยู่ที่เบาะนั่งที่เหียนเตรียมไว้ให้ หลังจากนั้นเหียนก็ถือขันน้ำแล้วก็เดินตรงมาหาไอ้ดำ พอมาถึงเหียนก็ค่อยๆก้มตัวลงแล้วก็วางขันน้ำ แต่ว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับท่านผู้ฟัง ปรากฏว่าในระหว่างที่เหียนกำลังจะลุกขึ้นนั้น ปลายตีนของเหียนก็เกิดไปเหยียบที่ชายผ้าถุงของตัวเองเข้า และหลังจากนั้นชายผ้าถุงของเหียนก็มากองอยู่ที่ข้อเท้าของเธอ อุ้ยไว้ผ้าถุงหลุดค่ะ และเมื่อไอ้ดำเห็นว่าผ้าถุงของเฮียนหลุดมันก็ตกใจ และทันทีที่ไอ้ดำมันมองไปที่ช่วงล่างของเฮียน มันก็รู้สึกเหมือนกับว่าช่วงล่างของเฮียนนั้นน่าจะยิ้มให้มัน หลังจากนั้นไอ้ดำก็โผล่เข้าไปกอดเฮียนทันที อุ้ยพี่ดำพี่ดำทำอะไรอ่ะปล่อยนะอุ้ยผ้าถุงหลุดด้วยอ่ะพี่ดำปล่อยให้เฮียนใส่ผ้าถุงก่อนนะจ๊ะพี่ ไม่ไหวอ่ะพี่ไม่ปล่อยหรอกเนี่ยโอกาสเป็นของพี่แล้วอ่ะก็เฮียนยิ้มให้พี่อ่ะ เฮ้เฮียนไปยิ้มให้พี่ตอนไหนอ่ะ ก็ช่วงล่างของเฮียนไงมันยิ้มให้พี่มันท้าทายพี่พี่ก็ผู้ชายอกสามศอกพี่จะยอมได้ไงอ่ะยิ้มให้พี่อ่ะแล้วก็จะจากไปแบบนี้ไม่ได้ อุ๊ยวายโหพี่ดำทำแบบนี้ไม่ได้อะพี่ช่วงล่างของเฮียนไม่ได้ยิ้มให้พี่ซะหน่อยพี่ขี้ตู่แบบนี้ไม่ได้นะคะ เอาหน้าน้องเฮียนไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ อะไรอ่ะพี่ดำไหนๆก็ไหนๆคืออะไรอ่ะ ก็น้องเฮียนบอกว่าถ้าใครสามารถสร้างความประทับใจให้น้องเฮียนได้อ่ะคนนั้นจะได้เป็นผัวน้องเฮียนไม่ใช่เหรอครับ ก็ใช่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับช่วงล่างเฮียนยิ้มให้พี่อ่ะ ก็น้องเฮียนไม่เคยผ่านผู้ชายคนไหนเลยใช่หรือเปล่าครับ ใช่เฮียนไม่เคยผ่านน่ะมือผู้ชายคนไหนเฮียนก็ไม่เคยผ่านผ่านแต่มือตัวเองครับพี่ นั่นแหละครับน้องเฮียนพี่รับประกันเลยว่าถ้าเกิดว่าน้องเฮียนตามใจพี่พี่จะสร้างความประทับใจให้น้องเฮียนอย่างที่น้องเฮียนลืมไม่ลงเลยครับ หืมจริงหรือเปล่าอ่ะพี่ดำ พี่ดำแกล้งหลอกเฮียนหรือเปล่าเนี่ย ไม่ครับพี่ไม่ได้หลอกเรื่องจริงๆครับถ้าไม่เชื่อน้องเฮียนลองตามใจพี่ดูหรือเปล่าล่ะ มันจะดีเหรอครับพี่ดำเฮียนไม่เคยอ่ะ ดีสิครับลองดูลองดูนะครับเผื่อเฮียนอาจจะชอบก็ได้บางทีอาจจะติดใจพี่ได้เลยนะครับ ถ้างั้นก็ลองดูครับพี่ดำ พอพูดจบไอ้ดำก็ค่อยๆโลมเล้าเฮียนเฮียนจากที่ปากดีตอนนี้ร่างกายก็เริ่มอ่อนละทวยเหมือนกับขี้ผึ้งลนไฟไม่มีผิดเลยครับท่านผู้ฟัง และหลังจากที่ไอ้ดำโลมเล้าเฮียนอยู่นานมันก็มอบความเป็นผัวให้เฮียนมันได้ทำเรื่องอย่างว่ากับเฮียนจนเสร็จสมอารมณ์หมายเลยทีเดียว และก็ดูเหมือนกับว่าเฮียนเธอจะประทับใจมากเพราะว่าหน้าตาของเฮียนมีความสุขเหลือเกิน และหลังจากที่ไอ้ดำเสร็จกิจมันก็นอนกอดไก่กับน้องเฮียนอยู่ครู่หนึ่ง มีความสุขจังเลยนะคะพี่ดำ พี่ก็บอกแล้วครับน้องเฮียนว่าพี่จะมอบความสุขและความประทับใจให้น้องเฮียน ทีนี้เชื่อพี่หรือยังล่ะครับ เชื่อค่ะเนี่ยเชื่อแล้ว แล้วแบบนี้น้องเฮียนยังจะให้ใครมาสร้างความประทับใจให้อีกหรือเปล่าล่ะครับ ไม่อ่ะเฮียนไม่อยากได้ใครอีกแล้วอ่ะเฮียนพอใจในตัวพี่ดำเหลือเกินค่ะ แต่ว่าพี่ไม่ร่ำไม่รวย พี่มีอาชีพเพียงแค่รับจ้างทำนาเองนะครับน้องเฮียน ไม่เป็นไรหรอกครับพี่บ้านเฮียนน่ะเป็นถึงข้าบดีร่ำรวยอยู่แล้วอ่ะใช้จ่ายตลอดทั้งปีทั้งชาติก็ไม่หมดหรอกครับพี่ขอเพียงแค่พี่ดำมามาแล้วก็มาช่วยต่อยอดเศรษฐกิจของครอบครัว ไม่ขี้เกียจสันหลังยาว แค่เนี้ยเหียนก็พอใจแล้วนะคะพี่ดำ ได้ครับน้องเหียน แล้วน้องเหียนจะไปบอกกับพ่อกับแม่ว่ายังไงอ่ะ ดูท่าทางพ่อกับแม่น้องเหียน จะไม่ชอบพี่สักเท่าไหร่เลยนะครับ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่ เดี๋ยวพี่รออยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวเหียนไปบอกพ่อกับแม่เองนะคะ ครับน้องเหียน หลังจากนั้นเหียนก็ได้เดินไปหาพ่อกับแม่ เออแม่คะ ว่าไงเฮียน เหียนตกลงใจได้แล้วค่ะว่าเหียนน่ะจะเอาพี่ดำทำผัวอะเอาไอ้ดำโหยไอ้ดำรูปชั่วตัวดำอะตัวก็ดำหัวก็หยิกปากหนาตาโปนมึงไปเอามันได้ไงอะลูกฮะ พี่ดำเขาเป็นคนขยันนะจ๊ะแม่ ถึงว่าหน้าตาเขาจะไม่หล่อก็เถอะแต่เขาก็รู้จักทำมาหากินนะจ๊ะเนี่ยพี่เขาขยันมากด้วย รับจ้างทำนาอย่างไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเลยนะจ๊ะพ่อนะจ๊ะแม่ โอ้ลูกสาวของพ่อ บอกพ่อหน่อยได้ไหมว่าไอ้ดำเนี่ยมันสร้างความประทับใจอะไรให้กับลูกสาวของพ่ออ่ะ เออคือว่าถ้าบอกพ่อไปแล้วว่าพ่ออย่าหัวเราะนะจ๊ะ อืมลูกพ่อไม่หัวเราะอ่ะก็ลูกพ่อตัดสินใจแล้วนี่ คือว่าเหียนทำผ้าถุงหลุด เสร็จแล้วพี่ดำก็มาชาร์จตัวเหียนนะจ๊ะพ่อ เหียนตกเป็นของพี่เขาแล้วอ่ะแล้วเหียนก็ชอบด้วยอ่ะ <laughs> โอ้ลูกสาวของพ่อถ้าจะชอบมากเลย หัวเราะมีความสุขซะด้วย เอาละ พ่อคำไหนก็คำนั้น แม่ก็เหมือนกันนั่นแหละ ถ้าลูกสาวของพ่อเลือกแล้ว พ่อกับแม่ก็ไม่ขัดหรอก อีกอย่างไอ้ดำอ่ะถึงมันจะขี้ริ้วขี้เหร่แต่มันก็ขยันขันแข็ง เรื่องเงินเรื่องทองบ้านเราก็ไม่ต้องห่วง ใช้จ่ายตลอดปีตลอดชาติก็ไม่หมด เอาละ ถ้าลูกรัก พ่อแม่ก็รักด้วยนะ จ้าพ่อแม่ ถ้าอย่างนั้นหนูว่าไปบอกพี่ดำก่อนนะจ๊ะ เอาลูก ตามสบายนะ หลังจากนั้นเหียนก็ได้มาหาไอ้ดำ พี่ดำจ้ะพี่ดำเหียนบอกพ่อกับแม่แล้วนะจ๊ะ เหรอน้องเหียน แล้วพ่อแม่ว่ายังไงอะ พ่อแม่ก็ตกลงอ่ะ ก็เหียนบอกแล้วว่าถ้าเหียนรักใคร พ่อแม่ก็รักด้วยนะจ๊ะพี่ดำ ครับน้องเหียน พี่ขอบคุณมาก พี่ให้สัญญานะครับ ว่าพี่จะเป็นผัวที่ดี พี่จะตั้งอกตั้งใจทำมาหากิน จะไม่ทำให้เหียน จะไม่ทำให้ครอบครัวของเหียนต้องผิดหวัง ที่ให้โอกาสเลือกพี่มาเป็นสมาชิกอีกคนในครอบครัวครับ ค่ะ พี่ดำ เราจะใช้ชีวิตคู่กันอย่างมีความสุขนะจ๊ะพี่ จ้ะน้องเฮียน พี่ให้สัญญาครับ และหลังจากนั้นเพียงไม่กี่วัน งานแต่งของเฮียนกับไอ้ดำก็เกิดขึ้น งานแต่งเป็นงานแต่งเล็ก ๆ ครับทุกผู้ฟัง แต่ว่าจัดถูกต้องตามประเพณี และคนทั้งหมดก็ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข ไอ้ดำได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับเฮียน มันไม่เคยทำให้เฮียนเสียใจเลยสักครั้ง แถมมันยังตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน ต่อยอดธุรกิจครอบครัวของเฮียน จนเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นกว่าเดิมเสียอีก ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ